เรือนไมล์ Honda Civic โดยอาการเรือนไมล์ไม่ติดเลยนะครับ ไม่ติดเลยนะครับ ดูนะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้เลยผมต่อ wiring เข้ากับเรือนไมล์แล้วเปิดสวิตช์ นี่ครับเห็นไหมครับ กินกระแสแค่1มิลลิแอม นี่มาแล้วครับ ตำแหน่งนี้มีไฟ 11.19 โวลต์ ออกมา 10.50 เปิดสวิตช์เลย นี่ครับ กระแสก็อยู่ที่ 320 มิลลิแอมนะครับ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Honda Civic นะครับ เป็น Honda Civic Fd ของคุณพี่สุเทพ คุณพี่สุเทพนำมา ซ่อมนะครับ คุณพี่นำมาหน้าร้านเลยนะครับด้วยอาการเรือนไมล์ไม่ติดเลยนะครับ เรือนไมล์ Civic Fd นี่มี 2 ตัวนะครับ มีเป็นเลขดิจิตอลกับตัวล่างที่เป็นเข็มนะครับ ของคุณพี่นี่มีตัวล่างเป็นเข็มนะครับ ที่ไม่ติดเลย โอเคแต่เราไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ ว่าเมื่อต่อ wiring เข้ากับ supply แล้วประมาณไหนยังไงนะครับ ของคุณพี่ สุเทพครับ ไปรับชมกัน มาดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล่างนะครับ ที่เป็นเข็มของคุณพี่สุเทพ คุณพี่สุเทพได้ไปเปลี่ยนที่ศูนย์มาแล้วนะครับ ไปเปลี่ยนตัวนี้มาเปลี่ยนมาจากศูนย์แล้ว ก็ใช้งานได้นะครับจากไม่ติดก็ติดนะครับ แต่จะเป็นจอบนกับจอล่างจอดิจิตอลกับจอเนี่ยจะกระพริบนะครับ ที่อยู่ในรถตอนนี้เรือนนี้เป็นเรือนเก่าของคุณพี่ คุณพี่จะซ่อมเอาไปใส่นะครับ ส่วนที่กระพริบนี่เปลี่ยนใหม่ก็ยังมีจอกระพริบไฟกระพริบปุ๊บพร้อมกันอย่างเงี้ยครับ อาจจะเป็นที่ตัวบนเสียด้วย แต่ตัวล่างนี้ก็เสียแล้ว 100% นะครับ ไม่ติดเลยนะครับ ดูนะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้เลยผมต่อ wiring เข้ากับเรือนไมล์แล้วเปิดสวิตช์ นี่ครับเห็นไหมครับ กินกระแสแค่1มิลลิแอม กิน1มิลลิแอมเลยนะครับ ไม่ติดเลย ไม่ติดใช้งานไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ไฟไม่เข้านะครับ ไฟเข้านะครับ เห็นไหมครับ กินกระแสแล้ว โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไป ถอดเมนบอร์ดมาวัดไฟกันครับ คุณพี่สุเทพไปทำกัน ผมได้ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่วัดไฟกันลองดูก่อนนะครับ คุณพี่สุเทพ เปิดสวิตช์เลยแล้วกัน สวิตช์นี่ครับ กินกระแส 80 มิลลิแอมนะครับ อ่ะ วัดไฟเข้าแล้วกันนะครับ 11.54 โวลต์ เอ้า หายไปไหน ไปดูครับ ตรงนี้มี 11.54 โวลต์นะครับโอเค ไม่ติดนะครับ มีไฟเข้ามาแล้ว วัด IC regulate แล้วกัน 0 โวลต์นะครับฝั่งนี้0 โวลต์IC regulate ไม่ออกมานะครับไม่มีไฟออกมา โอเคอย่างนี้ไม่ต้องวัดเกจนะครับเกจไม่มีไฟแน่นอนเพราะ IC regulate ไม่มี ไฟจ่ายออกมา โอเคครับเดี๋ยวเราจะไล่ไฟจาก 12 โวลต์มาเข้า IC regulate และให้ IC regulate ปล่อยออกมาจ่าย เกจก่อนนะครับกายเกจกายทุกอย่างนะครับ แล้วว่ามาดูกันว่าจะกลับมาใช้งานได้ไหมนะครับ ของคุณพี่สุเทพครับไปทำกัน มาดูกันนะครับคุณพี่สุเทพผมได้จัดเรียงระบบไฟให้แล้วนะครับส่วนจอ ODO ผมยังไม่วางกลับนะครับเพราะผมต้องวัดไฟเกจก่อน แล้วถ้าผมวางจอ ODO กลับผมจะวัดเกจไม่ได้นะครับ จอ ODO ต้องบัตกี้นะครับนี่บัตกี้เลยโอเค ไม่เป็นไรครับ ใช้สะพายตัวนี้นะครับ เปิดสวิตช์เลย มาเลยครับสว่างจ้ามาเลย สว่างจ้าไฟเข้าแล้วก็ต้องวัดไฟอีกนะครับว่า ไฟมาครบไหม ลองดูกันนะครับ วัดจาก supply ก่อน 11.98 นะครับ วัดไฟขาเข้าตำแหน่งนี้ 11.94 นะครับ นี้ 11.23 ครับ วัดนี้ 11.23 โวลต์ IC regulate ออกมา 5 โวลต์นะครับ ตำแหน่งนี้มีไฟ 11.19 โวลต์ ออกมา 10.50 โวลต์ ตำแหน่งนี้ 10 โวลต์พอดีครับอ่ะโอเควัดไฟกันวัดไฟเกตเลยนะครับไฟเกตก็ต้องมา ตรงนี้อยู่ที่ 5 โวลต์ครับนะครับ 0.27 โวลต์ 0 โวลต์ 0.5 โวลต์ นี่ครับ โอเค นี่มีไฟมาแล้วครับ 5 โวลต์มาเลี้ยงละนี่เข็มใช้งานได้แน่นอน ส่วนไฟอื่นก็มาครบเลยครับเพราะว่าถ้ามาประมาณนี้กินกระแสที่ผมเคยซ่อมไปก็ ประมาณนี้นะครับ300 กว่ามิลลิแอมถูกต้องนะครับถูกเป๊ะ ไฟมันจะจ้าๆหน่อยครับโอเคเดี๋ยวเราจะประกอบ ใส่จอ ODO กันนะครับแล้วมาดูกันว่าใส่จอ ODO แล้วก็ประกอบกับทั้งหมดเลยนะครับแล้วมาดูกันว่าจะจอ ODO ติดปกติไหมแล้วก็มีไฟอะไรปกติไหมนะครับ สำหรับรุ่นนี้ไม่มีโหมด test นะครับโหมด test ต้องเข้ากับรถ โหมด test ต้องเข้ากับรถแต่ว่าผมมั่นใจ 100% เพราะไฟเลี้ยงเกตมาครบนะครับโอเคไปทำกันครับ มาดูกันครับคุณพี่สุเทพผมได้ประกอบให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูกันเปิดสวิตช์เลย นี่ครับ กระแสก็อยู่ที่320มิลลิแอมนะครับ ส่วน trip A trip B อะไรนี่รุ่นนี้ก็น่าจะอยู่ที่พวงมาลัยหมดเลยครับผมไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ นี่นะครับเลขสะสมหรือเปล่าตำแหน่งนี้ 72,804 กิโลเมตรหรือเปล่า แล้วก็มี trip A อยู่ที่ 1,117.9 กิโลเมตรนะครับ เลขเข็มผม adjust ให้ตรงนะครับ ใช้งานได้แล้วครับ การันตี มีประกันหลังการซ่อมให้นะครับ ของคุณพี่สุเทพครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมช่างพงเดี๋ยวทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่สุเทพนะครับ ที่ไว้วางใจนำไมล์มาให้เราดูแลกัน คุณพี่นำมาจากอำเภอพุนพินนะครับพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอบคุณมากๆครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อม หรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้น มีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ID Line ผมวิ่งอยู่ด้านบนคลิปเลยนะครับ สามารถ add ไลน์ ID หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ